ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เทียบให้ดู2อัน อันนี้ใช้ลายเย็บเบอร์2นะคะ ก็จะได้ แบบนี้ อันนี้ใช้ลายเย็บเบอร์3เบอร์3จะห่างกว่านิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเย็บรูดระบายแบบนี้นะคะ เย็บรูดระบายแบบนี้ใช้กับชายกระโปรงชายเสื้อนะคะ ใช้ตกแต่งเสื้อส่วนมากจะเป็นเสื้อสตรีเสื้อเด็ก นะคะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยเรื่อง ตีนผีรูดระบายนะคะ พี่ก็ตอบเหมือนเดิมว่าจักรมินิตัวนี้นะคะ จักรมินิตัวนี้ ตอนที่พี่ซื้อมา ไม่ได้แถมตีนผีมานะคะ เป็นรุ่นที่ไม่มีแถมตีนผีนะคะ พี่ก็จะใช้ตีนผีตัวเดิมที่มากับจักรตัวนี้นะคะ ในการเย็บ เดี๋ยวก็จะมาเย็บให้ดูว่าเย็บรูดระบายโดยไม่ใช้ตีนผีรูดระบายจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เย็บออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะนำไปตกแต่งชิ้นงานตกแต่งเสื้อผ้าได้นะคะ ในตัวอย่างอันนี้ที่เย็บแล้วนะคะ จะใช้ลายเย็บที่เบอร์2นะคะ เบอร์2ตรงนี้นะคะ ได้ออกมาก็จะเป็น นี่นะคะ ตัวระบายก็จะ หนาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ตัวที่จะสาธิตเย็บนี่นะคะ พี่จะเปลี่ยนเป็นเบอร์3นะคะ เปลี่ยนเป็นเบอร์3เรามาดูกันเลย โดยเราจะเย็บทั้งหมด3เส้นแบบนี้นะคะ เริ่มจากเส้นตรงกลางก่อนนะคะ ได้ด้านบนนะคะ พี่จะใช้สีน้ำตาล ด้านล่างสีชมพูนะคะ ก่อนจะเย็บจักรมินิให้เราเช็คไฟก่อนว่าเข้าหรือไม่เข้า โดยการเปิดหลอดไฟ ถ้าไฟติดค้างไว้แบบนี้แสดงว่าไฟเข้าจักรนะคะ แต่ถ้าไฟติดแล้วค่อยๆดับลงไปนะคือ ไฟไม่เข้าจักร ให้ไป ขยับปลั๊กนะคะ แบบนี้ จะเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ โดยเราจะเริ่มเย็บ เส้นตรงกลางนี้ก่อนนะคะ โดยใช้ลายเย็บเบอร์3เหลือปลายได้ไว้ประมาณ1คืบ นะคะ เริ่มเย็บได้เลย นำผ้าสอดเข้าไปใต้ตีนผี แล้วก็วางตีนผีลง เย็บเลย วิธีเอาผ้าออกจากจักรนะคะอย่าดึงอย่างนี้นะคะบางที ตัวด้ายมันยังล็อกอยู่กับ ในกระสวยนะคะเราจะต้องหมุนวงล้อจักรนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆขยับ ผ้าออกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ถึงจะตัด ปลายได้ เหลือปลายเส้นด้ายไว้ประมาณนี้นะคะประมาณ1คืบก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะเย็บ เส้นที่2ที่ด้านบนนี้ ด้านบนเส้นแรกนะคะ ห่างกันประมาณครึ่งเซน วางตีนผีลงแล้วก็ปักเข็มลงแล้วเริ่มเย็บค่ะ เวลาเหยียบจักรนะคะเหยียบแป้นเหยียบนะคะให้เหยียบเป็นจังหวะ อย่าเหยียบปื๊ดทีเดียวนานๆนะคะค่อยๆเหยียบค่ะ หมุนเข็มขึ้น ยกตีนผีขึ้น หมุนวงล้อจักรนิดหน่อยแล้วค่อยๆดึงผ้าออก แบบนี้นะคะ ต่อไปเย็บเส้นที่3ด้านล่างนี้นะคะ ในตัวอย่างนี้เป็นผ้าเกรนตรงนะคะมาจากคลิปที่แล้วที่เราสอน พับริมเล็กแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นช่างเย็บผ้าที่เขาตัด ผ้าเย็บผ้าจริงๆนะคะเขาจะแนะนำให้ใช้เป็นผ้าเกณฑ์เฉลียงนะคะในการเย็บรูดระบายนะคะอันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับจักรมินิของเราเนาะ ต่อไปเย็บเส้นที่3ค่ะห่างกันประมาณ ครึ่งเซน แบบนี้ได้ในกระสวยหมดนะคะนี่ เห็นไหมคะ ได้ในกระสวยหมดแต่ไม่เป็นปัญหาเพราะมันเกือบสุดขอบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดึงให้ดู นี่นะคะเย็บเสร็จออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู ด้ายจะมีสองสีนะคะด้ายบนจะเป็นสีน้ำตาลด้ายล่างจะเป็นสีชมพูนะคะ ทีนี้เราจะมาเขี่ย ให้ด้ายแยกออกจากกัน ดึงด้ายบนที่เป็นสีน้ำตาลขึ้นมาค่ะ ทุกแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ เส้นด้ายที่แยกกันระหว่างด้ายบนกับด้ายล่างนะคะ โดยที่เราจะดึงเฉพาะด้ายบนด้ายที่เป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ ด้ายล่างเราจะไม่ดึงนะคะ จะทิ้งเขาไว้แบบนี้ แล้วก็จับ แบบนี้ค่ะ ใช้หัวแม่มือจับตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่ค่ะ ดึงจนสุดจนด้ายตึงนะคะ เราก็ใช้มือด้านซ้าย หัวแม่มือด้านซ้าย เกลี่ย นี่ค่ะ เขี่ยตัวรูดระบายไป ค่อยๆไล่ไป นี่ค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ตัวระบายก็ออกมาสวยเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใช้ตีนผีให้ เปลืองงบประมาณนะคะ หรือเปลืองอุปกรณ์สำหรับใครที่ได้ตีนผีแถมมานะคะ หรือว่าซื้อมาแบบเป็นชุด ที่มีหลายๆชิ้นมี 11 ชิ้น หรือ 10 ชิ้นเนี่ยค่ะ ก็ถ้าใครมีเหลือๆส่งมา ให้พี่ดูได้นะคะ พี่จะลองใช้ให้ดู ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ อย่าไปดึงด้ายสีชมพูนะ ค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ จะทำสองข้างมาชนกันตรงกลางก็ได้นะคะ อันนี้เมื่อกี้ได้ข้างนี้มันหมดไปเนาะ มันดึงไม่ได้ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยไป นี่ตัดออกก็ได้ยาวไปหน่อยเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เย็บรูดระบายด้วยจักรมินิ จักรตัวเล็กนิดเดียว ปัญหาก็เยอะค่ะ ใช้งานก็ได้หลายอย่างค่ะ นี่เสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เทียบให้ดูสองอัน อันนี้ใช้ลายเย็บเบอร์2นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ใช้ลายเย็บเบอร์3 เบอร์3จะห่างกว่านิดนึงนะคะ ก็ได้แบบนี้ ทีนี้ถ้าใครอยากเย็บรูดระบายก็ทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอตีนผีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เย็บรูดระบายแบบง่ายๆด้วยจักรมินินะคะ นี่นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับจักรมินินะคะ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าว่างเราจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ